สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ ปี 2566 เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ 1 กันนะครับ จากรูปกำหนดให้วงกลมเล็กทั้ง 6 มีรัศมียาว 1 หน่วย โจทย์ให้หาพื้นที่แรงเงาว่ามีค่ากี่ตารางหน่วยนะครับ อันนี้เป็นรูปทั้งวงกลมทั้ง 6 เนาะนะครับ มาวาดซ้อนกันนะครับ แล้วก็มีวงกลมใหญ่เป็นรูปนี้นะครับ โจทย์ให้หาพื้นที่แรงเงาอีกทีว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่เนาะนะครับ ก็ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากตรงนี้นะครับ ผมจะหาความสัมพันธ์ของรูปวงกลมรูปใหญ่กับวงกลมรูปเล็กก่อนว่ารัศมีมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างนะครับ ผมลากเส้นขึ้นมานะครับ อันนี้คือจุดศูนย์กลางวงกลมวงใหญ่เนาะ และนี่ก็คือจุดบนเส้นรอบวงของวงกลมวงใหญ่นะครับ และนี่คือจุดศูนย์กลางวงกลมวงเล็กนะครับ แล้วก็ลากไปเป็นจุด จุดนี้ก็คือจะเป็นทั้งจุดบนเส้นรอบวงของวงกลมวงเล็กด้วยนะครับ แล้วก็เป็นจุดของเส้นรอบวงของวงกลมวงใหญ่ด้วยนะครับ เป็นจุดตัดกันพอดีเนาะอันนี้ผมให้เป็น r เล็กคือ 1 หน่วยเนาะ อันนี้เป็น r ใหญ่นะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราลากเส้นต่อจนครบเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าวงกลมทั้ง 6 เนี่ยครับ มันลากและผ่านจุดศูนย์กลางซึ่งกันและกันพอดีเลยนะครับ จึงเหมือนเป็นการแบ่งมุม 360 องศาของตัววงกลมวงใหญ่ได้เป๊ะๆนะครับ วงกลมวงใหญ่นี้แบ่งได้เป๊ะๆเป็นรูปประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นหนึ่งในชิ้นส่วนเนาะ2 ส่วนและนะครับ อันนี้ 3 ส่วน อันนี้ 4 ส่วน นี่ 5 ส่วน และนี่ 6 ส่วนนะครับ เมื่อแบ่งได้ 6 ส่วนพอดีเป๊ะๆนะครับ ก็คือเป็นมุมตรงนี้ก็จะเป็นมุม 360 นะครับ และหารด้วย 6 จึงเป็น 60 องศานั่นเอง ดังนั้นมุมนี้จึงเป็น 360 หารด้วย 6 เท่ากับ 60 องศานั่นเองนะครับ เมื่อได้ว่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม โดยที่มีรัศมีตรงนี้เป็น r ใหญ่เหมือนกันเนาะ คือรัศมีของตัววงกลมวงใหญ่นะครับ และมุมนี้คือมุม 60 เราจึงได้ว่ามุมตรงนี้ครับ ก็จะเป็นมุม 60 ด้วย เนื่องจากรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ โดยที่ตรงนี้ยาว r เหมือนกัน และตรงนี้มีรัศมี 60 ดังนั้นมุมนี้ก็จะมีค่าเป็น 180 ลบ 60 หารด้วย 2 นะครับ ก็คือเป็น 60 นั่นเอง และเมื่อมุมนี้เป็น 60 ครับ มุมนี้ก็จะเป็น 60 ไปด้วยนั่นเองครับ จากนั้น เรา ลากเส้นต่อนะครับ ก็คือลากเส้น นี้นะครับ ไปตั้งฉาก เมื่อนำเฉพาะ รูปสามเหลี่ยมนี้มาพิจารณานะครับ จะได้ว่าเฉพาะมุมตรงนี้ครับก็คือ 30 องศานั่นเอง แล้วก็ รูปนี้ครับ เราต้องการหาความสัมพันธ์ของตัว r ใหญ่กับ r เล็กเนาะ คราวนี้เราจะมาโฟกัสแค่ ตรงนี้นะครับ จะได้ว่ามุมนี้ก็จะเป็นมุม 30 องศาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มุมนี้ก็จะเป็นมุม 120 องศา หรือก็คือแบ่งครึ่งตรงนี้พอดีนะครับ ด้วยความที่เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะ มุมนี้จึงเป็น 60 องศานะครับ ดังนั้นด้วยสมบัติของตรีโกณมิตินะครับ ความยาวตรงนี้ครับก็จะมีขนาดเป็น r cos 30 องศานะครับ ดังนั้นความยาวทั้งหมดก็จะเป็น 2r เล็ก cos 30 องศานั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆวาดรูปให้ดูก่อน ก็คือ ให้อันนี้เป็น A B C แล้วก็ D นะครับ พิจารณา ตัวสามเหลี่ยม A B D นะครับ จะได้ว่า cos ABD ก็คือ cos 30 องศานั่นเองนะครับ ก็คือมุม 30 เนาะ จากรูปนี้ cos ABD เนี่ยจะมีค่าเท่ากับด้านชิดมุม นะครับ คือด้านนี้ คือ BD หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือมุมด้าน AB นะครับ เท่ากับ cos 30 ซึ่ง cos 30 ก็จะมีค่าเท่ากับ square root 3ส่วน2เพราะฉะนั้น AB เนี่ย คือ r เล็กนะครับ เพราะฉะนั้น BD จึงมีค่าเท่ากับ r root 3ส่วน2จากนั้นเราต้องการหาค่า r ใหญ่ใช่ไหมครับ r ใหญ่ก็จะมีเป็นตัว BC นั่นแหละ คือ r ใหญ่ ซึ่งก็คือจะเป็น 2 เท่าของ r root 3ส่วน2นั่นเอง จึงมีค่าเป็น r root 3นะครับ เพราะฉะนั้น BD หรือว่า r ใหญ่เนี่ย จึงมีค่าเท่ากับ r เล็ก root 3นั่นเองนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ คราวนี้เรากลับมาพิจารณาที่รูปใหญ่รูปเดิมต่อนะครับ ว่าความจริงมันสามารถแปลงรูปได้อีกนิดนึงนะครับ คราวนี้ลองมาสังเกตรูป ส่วนโค้งตรงนี้นะครับ ส่วนโค้งตรงนี้เกิดจาก ตัววงกลมวงนี้นะครับ กับวงกลมวงนี้เนาะมา intersect กันมาตอนทับซึ่งกันและกันเกิดเป็นพื้นที่แรงเงาตรงนี้นะครับ คราวนี้ผมจะวาดเพิ่มต่ออีกนิดนึงนะครับเป็นเส้นนี้ครับ จะเห็นว่าตัวรูปสามเหลี่ยม สองข้างเนี่ยครับตรงนี้เป็นรัศมี r เหมือนกันเนาะ นี่ก็จะเป็นรัศมี r เล็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ครับเราคิดแล้วได้ว่า ตัว ตรงนี้ครับอันนี้ก็เป็นรัศมี r เหมือนกันเนาะเพราะว่าเป็นการลากจากจุดศูนย์กลางไปจุดศูนย์กลางซึ่งก็คือเป็น จุดศูนย์กลางของวงกลมของแต่ละวงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนโค้ง อันนี้ก็จะเป็นส่วนโค้งเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น r เล็กเหมือนกันเพราะฉะนั้นมุมนี้จึงเป็นมุม60องศาเช่นกันนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุม60องศาเช่นกันครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมเท่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเนาะ นี่ก็จะเป็น60ครับ นี่ก็จะเป็น60เราจึงได้ว่าตรงนี้ครับ เป็นส่วนโค้ง ของวงกลมวงนี้เนาะ ทำนองเดียวกันรูปนี้อันนี้ก็เป็นส่วนโค้ง ของวงกลมวงนี้เช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นส่วนโค้งที่รองรับมุม60องศาเช่นกันนะครับ แล้วก็ มี ส่วนโค้งตรงนี้เหมือนกันเนาะแล้วก็ พอลากเส้นขอดตรงนี้ครับ ก็จะมีรัศมี r เท่ากันนะครับ ดังนั้นจึงได้ว่าไอตัวพื้นที่แรงเงาตรงนี้ครับ เฉพาะครึ่งนี้ ก็จะมีเท่ากับ ส่วนที่หายไปครึ่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเท่ากันด้วยเนาะนี่ก็เท่ากัน ตรงนี้ก็จะเท่ากันด้วยนะครับ จึงเป็นการเพียงพอแล้วถ้าจะโยกตัวนี้ เข้ามาคิดตรงนี้แทนมาโปะตรงนี้แทนเป็นการโปะพื้นที่นะครับ เผื่อใครไม่เห็นภาพพอโปะพื้นที่แล้วจะได้รูปประมาณนี้นะครับ คราวนี้ครับเมื่อเราโยงส่วนโค้งเข้าไปนะครับจึงได้เป็นรูป ดาวรูปนี้นะครับแล้วก็พื้นที่แรงเงาก็จะเป็นรูปนี้นะครับแต่ละอันเนาะ คราวนี้ครับผมจะค่อยๆเอาแต่ละรูปเนี่ยครับเล็กๆเนี่ยค่อยมาคิดเนาะ อันนี้เป็นรูปวงกลมนะครับแล้วก็นี่เป็นส่วนโค้งของตัววงกลมของตัววงกลมวงใหญ่เนาะ นะครับ แล้วก็นี้เป็นตัวส่วนโค้งของวงกลมวงเล็กอันนี้นะครับ คราวนี้ผม ค่อยๆเฉพาะคิดเฉพาะรูปย่อยๆรูปนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยเอามาคูณ6ทีหลังนะครับเพราะว่าตรงนี้มีทั้งหมด6รูปนี่นะครับ นำมาคิดแยกย่อยก่อนนะครับได้เป็นรูปประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับสังเกตเห็นว่ารูปตัวส่วนโค้งแรงเงาตรงนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ส่วนโค้งใหญ่ตรงนี้ของตัววงกลมใหญ่นะครับ แล้วก็ลบออกกับ พื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ จึงตั้งเป็นสมการได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวพื้นที่ของวงกลม ส่วนโค้งนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ1ใน6เนาะเพราะว่าเป็นการแบ่งส่วนของวงกลมทั้ง6ส่วนนะครับ เป็น1ใน6ของ พื้นที่รูปใหญ่ทั้งหมดนะครับก็จะกลายเป็น1ส่วน6พาย r ใหญ่กำลัง2ครับ แล้วก็ลบกับ สังเกตเห็นว่ารูปนี้ครับเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเนาะที่เราเคยคิดก่อนหน้านี้ครับ ก็คือ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น r ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ จะเห็นว่าแต่ละรูปเนี่ยครับ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าครับเมื่อแบ่งกันทั้ง3ส่วนนะครับด้วยสมบัติของ การคิดแบบ สามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการนะครับจึงได้ว่ารูปทั้ง3เนี่ยเท่ากันทุกประการเนาะดังนั้นพื้นที่แต่ละอันก็จะมีค่าเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นพื้นที่ของตัวแรงเงาตรงนี้ครับก็จะมีค่าเป็น2ใน3ของทั้งหมดนั่นเองนะครับ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็จะกลายเป็น2ใน3ของ รูท3ส่วน4 r ใหญ่กำลัง2นั่นเองครับ คราวนี้ครับเราเอาสมบัติตรงนี้ครับไปคิดต่อเนาะเพื่อหาพื้นที่ของตัวสามเหลี่ยมใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับจากนั้นเมื่อหาพื้นที่แรงเงาของสามเหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยครับจึงได้ว่าตัว พื้นที่ที่แรงเงาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ตรงนี้แต่ละอันเนี่ยจะมีค่าเป็น6เท่า ของตัวพื้นที่ย่อยตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งพื้นที่ย่อยเมื่อสักครู่เราคิดแล้วนะครับว่ามีพื้นที่เท่ากับเท่านี้นะครับ ผมก็กระจาย6เข้าไปเลยนะครับ ตัดทอนนิดนึงนะครับ2ตัดกับ4กลายเป็น2ครับ2คูณ3กลายเป็น6นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเอา6เข้าไปคูณนะครับจึงกลายเป็นพาย r ใหญ่กำลัง2ครับ ลบกับ รูท3 r ใหญ่กำลัง2นะครับเพราะว่าตัว ตรงนี้ครับ3คูณ2ได้6พอดี6คูณเข้าไปก็ตัดทอนกันไปพอดีนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้เราคิดไปแล้วนะครับว่า r ใหญ่เนี่ยครับมีค่าเท่ากับ r รูท3กับ r เล็กรูท3กำลัง2นะครับซึ่ง ไอตัว r เล็กเนี่ยครับมีค่าเป็น1หน่วยเนาะอย่างที่โจทย์บอกเมื่อสักครู่นะครับก็คือเป็น r เล็กรูท3กำลัง2ลบกับรูท3คูณกับ r เล็กรูท3กำลัง2นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ3พาย ลบกับ3รูท3ตารางหน่วยพอดีนะครับ โอเคครับจะเห็นว่าข้อนี้ครับพอตั้งใจคิดค่อยๆคิดดีๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกเนาะแค่ มันอาจจะดูงงๆนิดนึงในตอนแรกนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ